สวัสดีครับชื่อซุปเปอร์ท๊อป อรรถชัยมวยไทยยิมครับ
หรือว่าสอนุชด้วยใช่ไหม
ใช่
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมา2 อาทิตย์กว่าๆครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายอรรถชัยครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างครับที่นั่น
ก็ เสมอสิงห์ครับ ครับก็
ก็คือพวกในค่ายช่วยกัน
ใช่ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
17 ปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
178ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
น้ำหนักปล่อยๆ60ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับเพชรสอง เคยเจอกันไหม
ไม่ใช่พี่ต่อวาเลนไทน์ครับวาเลนไทน์
เราเจอวาเลนไทน์เคยเจอกันไหม
ยังไม่เคยครับ
เป็นไฟต์แรกเลย
ใช่
แล้วได้ศึกษาเกมมาต่อยเข้ามาป่ะ
ก็ดูอยู่ครับ
เขามวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
ก็น่าจะเหมือนกันนะครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็เรื่อยๆครับ
ค่อยๆไปเรื่อยนะเปิดโควิดมานี่ได้ต่อยมั้งยัง
ก็เพิ่งได้ต่อยปลายปีที่แล้วครับ
ปลายปีวันนั้นไปต่อยที่
สุพรรณครับ
สุพรรณอันนั้นชั่งต่อยหรือปล่อยต่อย
ใช่ ปล่อยต่อยครับ
ปล่อยต่อยเป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะคะแนนมา
ชนะคะแนนมาแล้วก็มานี่เป็นไฟต์ที่สอง
ใช่
แล้วอย่างวันนี้เรามาต่อยพิกัดที่122ถ้าเกิดวันนี้เราเข้าไปสอบหรือไปชั่งนี่น้ำหนักมาเกินหรือมาขาดคิดว่า
น่าจะเกินไม่เยอะครับ
ก็คือเหมือนมาวิ่งยืดกล้ามเนื้อตอนเช้าว่างั้นเถอะเนาะ
ใช่ครับ ใช่
ร่างกายเราตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ก็เต็มร้อยครับ
100% เนาะสมบูรณ์แข็งแรงบาดเจ็บไม่มี
ครับ ครับ ไม่มีครับ
คือเรียกว่าวันนี้พร้อมได้เลย
พร้อมเลย
เราต่อยมวยมารวมๆทุกวันนี้กี่ไฟต์แล้วครับประมาณ
50-60แล้วครับ
เราคนจังหวัดอะไรครับ
คนจังหวัดสุรินทร์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ครับก็ ช่วยเชียร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
เต็มที่นะ
ครับผม
ครับผมขอบคุณมากน้องชาย